ครับโทรเข้ามาได้นะฮะวันนี้ถามสดตอบสดเลย
ค่ะ
เอาอีกท่านหนึ่งเลขทะเบียนนี่8191นะครับ สีขาวครับคันนี้สีขาว
8191สีขาวเนี่ย มันจะเป็น มีหนึ่งไม่ใช่ถูกกับสีขาวนะฮะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเนื่องจากว่า
อืม
รวมเลขออกมาได้ 19 19คือกำลังพฤหัสนะฮะซึ่งถ้าเป็นดาวพฤหัสเนี่ยจะคุ้มครองหลังจากนั้นรถคันนี้ขับสบายนะไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ
ค่ะ อืม สบายใจได้
ถือว่าใช้ได้เลย
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
ครับ ตอนนี้อาจารย์จิตจะ ดูเรื่องเลขทะเบียนรถยนต์ให้นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านมีคำถามก็เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏบนหน้าจอนะฮะ
ค่ะ
022952398 นะครับและอีกเบอร์ 12953108 เอาอีกคันหนึ่งคุณณรงค์ถามมาอยู่นนทบุรีนะครับ เลขทะเบียนอันนี้3หลัก747สีน้ำเงินครับเป็นไงอาจารย์
ครับสีน้ำเงินเนี่ย สีน้ำเงิน ก็มีเลข7เนี่ยไม่ค่อยถูกกันนะ
อืม
ไม่ถูกกับสีน้ำเงินนะฮะ แต่ว่าเลข7เนี่ยก็ยังเบาหน่อยนะฮะถ้าเป็นเลข8ก็ไม่มันจะหนักหน่อยนะ
ค่ะ
ดังนั้นคันนี้ ก็คือรวมได้เลข18 18 1กับ8ก็
อืม
เหมือนกันนะก็คือต้องระมัดระวังนิดหนึ่งต้องช้านิดหนึ่งอย่าเร็วนะฮะก็จะไม่เป็นไรนะฮะครับ
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์แล้วอย่างนี้ถ้าหากว่าหนึ่งทะเบียนเราก็ได้มาแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
สีรถเราก็ซื้อมาแล้ว
อ่าฮะ
แล้วพอถ้าเกิดทักแบบนี้เกิดระวังอุบัติเหตุโอเคส่วนหนึ่งเราตัวเราละมันจะมีวิธีการแก้เคล็ดไหมคะอย่างนี้
ก็มีเหมือนกันเช่นสมมติว่าคนเกิดวันจันทร์แล้วก็รถเป็นสีแดงเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คือว่า มันจะขัดกัน
ค่ะ
คือ สีแดงจันทร์เนี่ยมันจะเป็น จันทร์ที่จริงมันเป็นสีขาวนะหรือว่าเป็นธาตุทองนะ
ค่ะ
สีแดงคือไฟนะไฟมันก็จะมาพิฆาตทองอยู่แล้วฉะนั้นมันก็ต้องแก้ด้วย ไฟให้เกิดดินนะก็คือ เบาะหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะ ให้บุเป็นสีที่ออกเป็นดินก็คือสีเหลือง
สีอืม
สีเหลืองสีครีมอะไรเงี้ยนะเบาะรถยนต์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเป็นตัวถ่ายเท
อืม
มันก็เป็นตัวเชื่อมมันก็ว่า
ค่ะ
ไฟที่จะมาพิฆาตทองเนี่ย มันต้องมีดินมาจับไว้ก็คือไฟเกิดดินแล้วดินมาเกิดทอง
ค่ะ อืม
อันนี้มันก็จะช่วยตรงนี้ได้
ค่ะอือฮึ
ครับ แต่บางคนก็แก้เคล็ดไปแล้วว่า
อืม
ค่ะ
รถคันนี้ไม่ใช่สีแดงอะไรอย่างเงี้ย
อ
อ๋อ
มันก็จะเป็นแก้เคล็ดอย่างหนึ่งครับ
๋อ อือฮึ ค่ะ
คุณสุทธิสา เลขทะเบียนอะไรวันไหน
8063ค่ะ
อ่า
วันพฤหัสสีบรอนซ์
8063วันพฤหัสใช่ไหม
ค่ะ
วันพฤหัสเนี่ยไม่ถูกกับเลข7นะฮะฉะนั้นมันก็จะไม่มี
อืม ค่ะ
8063 63เนี่ยมันจับคู่กัน
ค่ะ
อืม
ถ้ามันเป็นคู่มิตรกัน
อืม
ถ้ากทถ้าไม่มีคู่มิตรกันนะถือว่าเลขรถคันนั้นน่ะใช้ได้ละนะ
อืม
อืม
ตอนนี้8063แล้วบวกอีก7 63เป็น9 บวก8เป็น 17 17เนี่ยก็คือกำลังของดาวพุธ
ค่ะ บอกไป ค่ะ
นะกำลังดาวพุธเนี่ยนะ รถคันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าใช้ในการสื่อสารเนี่ย เกี่ยวกับ สื่อสารโทรคมนาคมเนี่ยมาก
ค่ะอืม
ครับ
อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบนั้น
อืม
อืม
วิเคราะห์ตามนี้ครับ
ค่ะ แล้ว 562
ผมเห็นวิ่งจัดรายการ
ครับ
<laughs> ค่ะช่วยได้เยอะมาก
แล้วทำไมซ่อมบ่อย
<laughs> อันนั้นแหมอายุมันเยอะแล้ว <laughs> ค่ะ
เพราะใช้เยอะใช้เยอะ
อายุรถยนต์ไม่ให้อายุคนขับ
ใช่ค่ะอายุรถยนต์ค่ะ
อืม
แล้ว5627ล่ะคะสีบรอนซ์
5627สีบอลใช่ไหม
วันเสาร์
วันเสาร์
56227 วันเสาร์
<laughs> ค่ะ
เนี่ย
เราเล่นกันแบบนี้แหละค่ะ
วันเสาร์เนี่ยมันก็จะไม่ถูกกับเลข4นะฮะ
อืม
5627เนี่ยก็9 20นะ
ค่ะ
20แล้วคันนี้ก็ใช้เยอะเหมือนกันแล้วก็รู้สึกขับค่อนข้างเร็ว
ค่ะ อืม
นิดหนึ่งแต่ว่า27เนี่ย มันเป็นสีแก่กันนี่ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
ฉะนั้นรถคันนี้ก็คือโอเคนะฮะใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ไม่มีอะไรมากครับ
อืม
ครับ
แต่เร็วจริงค่ะ
มี ท่านผู้ชมนะฮะมีเวลานะครับโทรเข้ามาได้ถามได้นะฮะ
ค่ะ
ไม่ได้บอกชื่อแต่ว่า5635วันเสาร์สีบอลทองฮะ5635
5635
ถ้าสีบอลนี่นะก็จะไม่ถูกกับเลข1นะฮะ
ฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เลข1นี่ไม่มีนะ5635รวมได้19นี่กำลังพฤหัส
อืม
เลขรถคันนี้ดี รถคันนี้ก็ปลอดภัยฮะ
ค่ะ
อืม
ใช้ดี ไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
นะฮะครับ
อาจารย์ถามนิดนึงว่าถ้าหากว่าท่านผู้ชมเผื่อกำลังอยากจะออกรถสักคันหนึ่ง
อืม
ครับ
นะคะแล้วเราอยากจะทราบได้ไงว่าสีไหนเนี่ยจะสัมพันธ์กับเรา
อืม
จะถูกโฉลกกับเรา
ก็ต้องรู้วันเกิดเขา
รู้วันเกิดอืม
เช่น ที่เมื่อกี้บอกว่าตามทักษะเนี่ยเกิดวันอาทิตย์นะฮะเกิดวันอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ ตาม ค่ะ
อาจารย์ไล่อีกทีนึงเลยดีกว่า
วันอาทิตย์ไม่ควรใช้สีอะไรวันจันทร์
ไม่ควรใช้สีฟ้าน้ำเงินนะฮะ
ค่ะ
เกิดวันจันทร์ไม่ควรใช้สีแดงนะฮะหรือว่าสีส้มแต่ว่าแดงอ่ะแดงไม่ถูกแล้ว
ค่ะ อืม
อืม
ค่ะ
นะเกิดวันอังคารเนี่ยห้ามใช้สีบอล หรือว่าสีขาวนะฮะ
ค่ะ
อืม
เกิดวันพุธนี่ห้ามใช้สีชมพู
ค่ะ
นะฮะ
อืม
เกิดวันเสาร์เนี่ยห้ามใช้สีเขียว
ค่ะ
นะเกิดวันพฤหัสเนี่ยห้ามใช้สีดำ
ค่ะ
นะฮะ หรือสีดำหรือว่าสีเทาๆหน่อยนะฮะ
ครับ
อืมค่ะ
เกิด
ศุกร์
วันศุกร์เนี่ยห้ามใช้สี ที่มันหม่น สีเงาเงาที่จริงสุกราหูเนี่ยก็คือสีดำนั่นเอง
ฮะ
หรือสีชีมา
อืม
ที่ออกมืดๆนะ
ค่ะ
อ่า
ก็ไม่ควรใช้นะ
อืม
อ่า
อันนี้ก็เกี่ยวกับทักษะวันเกิด
อืม
นะที่ใช้กับสี
อืม
อันนี้คือพวกห้ามนะฮะ
ค่ะ
ห้าม
ค่ะ
อ่า
ส่วนเลขที่มันไม่เคยถูกกัน
อ่า
เลข3กับ0เนี่ยไม่ควรเพราะว่า3กับ0เนี่ยมันเป็นเลขอุบัติเหตุ
แหม
นะฮะ
อืม
มันเลือกมันถ้าเลือกทะเบียนยากยกเว้นจะต้องไปประมูลนะอาจารย์
ไปประมูลเหรอ
ต้องไปดูต้องไปนั่งดูที
<laughs> ค่ะ
่เขาวิ่งขึ้นมา
อ่า
แล้วก็จองนะฮะ
อืม
อ่า
อ๋อเขาเปิดให้จองได้
3กับ 7ก็ไม่ค่อยจะสะดวกก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ
ค่ะ อ่า 3 กับ
อืม
7 อือฮึ
ตรงนี้นะ 3 7
ค่ะ
แต่แล้วบางคนคนจีนเขาชอบ888
ฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มันก็จะเกี่ยวกับทางฮวงจุ้ย
อืม
นะฮวงจุ้ยตามเลข
ค่ะ
9 9ดาวบินหรือ9ดาวเหินนะ
ค่ะ
เราจะมี
อืม
เลข1จีนเนี่ยชอบเลข1นะ
ค่ะ
ครับ
กับเลข6กับเลข8กับเลข9 3 4เลขเนี่ย
1689
1 6 8 9เนี่ย
อืม
อืม
ถือว่าเป็นเลขที่ดี
ค่ะ
ถ้า168เนี่ยเขาเรียกซัมเกีย
อืม
แชร์ก็คือ เป็นเลขที่ให้คุณอ่ะส่วนเลข8เนี่ยนะ ในยุค8เนี่ย คนจีนชอบมากเลย
อืม
อืม
อย่างเช่น จากกีฬาโอลิมปิกเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
888
88
888เลยก็จะ
อ่า
ค่ะ
มี888แล้วเขาจะเน้นตรงนี้เพราะ
อ่า
อืม
ว่าเลข8ของเขาเนี่ยที่จริงเลข8เนี่ยมันเป็นระบบไม่ใช่ระบบในสุริยะนะ
ค่ะ
มันเป็นระบบของดาวหมีกลุ่มดาวหมี
อืม
ซึ่งมันจะเกี่ยวพันกับฮวงจุ้ยโดยตรง
ค่ะ
อืม
นะกลุ่มดาวหมีเนี่ยนะ จะสังเกตว่ามันจะสัมพันธ์กับประเทศจีน
ค่ะ
อืม
ประเทศจีนมีหมีแพนด้า
ค่ะ
และแพนด้าเนี่ยทำให้ประเทศเขามีชื่อเสียงโด่งดัง
อ๋อ โด่งดังครับ
อืม
แล้วแพนด้านี่ก็ให้คุณนะอย่างเช่นเชียงใหม่เขามีเรามีอะไรห
อืม
เรามีหลิน
ลินปิง
ลินปิงเนี่ย
ปิงช่วง
ก็มีคนไปเยอะแยะเลย
ค่ะ
ทำให้เศรษฐกิจเขาดี
โอเค
ใช่ค่ะ
นะครับ
อาจารย์ครับเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อได้เรามีเวลาอีกหนึ่งเบรกนะครับ
เดี๋ยว ค่ะ ค่ะ
ถ้าท่านอยากจะฝากคำถามก็ได้นะครับโดยเฉพาะช่วงหน้าเราจะมาตอบคำถามท่านที่ได้ฝากให้อาจารย์ได้ตรวจดวงนะครับพักครู่เดียวครับ
ค่ะ